ข้อที่สามนะคะเป็นโบนัสค่าจับคู่นะคะค่าจับคู่นะคะข้อนี้เนี่ยอาจารย์บอกก่อนว่าหลายๆคนไม่รู้ค่ะนะคะค่าจับคู่มีสองจับคู่นะอ่าอันนี้ข้อที่สามเขาเรียกว่าจับคู่รายสัปดาห์นะคะจดไว้นะนะคะมันจะมีจับคู่รายสัปดาห์และรายเดือนนะคะเพราะฉะนั้นแยกให้ออกความแตกต่างมันมีนะคะฟังอาจารย์ดีๆก่อน ค่าจับคู่ รายสัปดาห์นะคะอันนี้เขาเรียกว่า week strong นะคะอ่า W slash S นะคะ week strong ก็คือ week หนึ่งก็คือสัปดาห์หนึ่งอ่านะคะ strong ก็คือการจับคู่นะคะการจับคู่ในแต่ละสัปดาห์โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแผนโบนัสค่าจับคู่ข้อนี้ ฟังดีๆเวลาที่เราคุยกับลูกค้านะคะก็จะต้องมีจุดเด่นในการคุยเวลาเราคุยกับลูกค้าค่ะเราสามารถบอกลูกค้าได้เลยค่ะว่า โบนัสจับคู่ week strong ของ allove นะคะเป็นแผนที่ดีมากๆค่ะนะคะแผนข้อนี้จ่ายสูงสุดสัปดาห์ละ สองแสนห้าหมื่น ค่ะเดือนละหนึ่งล้านบาทอ่าจับคู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะจับคู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝั่งขาอ่อนนะคะจับตามตำแหน่งอ่าอันนี้ก็คือจุดขายจุดพีคทำให้คนรู้สึกว่าวิจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะอาจารย์แล้วทำยังไงให้มันได้ล่ะอ่ะดูตรงนี้ค่ะถ้าคุณอยากจะได้รายได้ข้อนี้สิ่งแรกคุณจะต้องมีนะคะแผนข้อนี้นะ คุณจะต้องมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวาค่ะมีซ้ายนะคะแล้วก็มีขวาอ่านะคะคุณจะต้องมีนะคะ คะแนน พี วี หรือแนะนำคนฝั่งซ้ายมาหนึ่งคนขวาหนึ่งคนแบบนี้คุณจะได้รายได้ค่าจับคู่วิกสตองค่ะถ้าสมมุติคุณมีข้างเดียวคุณจะไม่ได้รายได้ข้อนี้นะอ่าถ้ามีข้างเดียวมีคนเดียวแบบนี้นะคะมีข้างซ้ายข้างเดียวแบบนี้หรือข้างขวาข้างเดียวคุณจะได้แค่ค่าแนะนำแต่ถ้ามีสองข้างแบบนี้นี่แหละได้แล้วค่ะค่าจับคู่อ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าได้ได้ยังไงดูนะคะถ้าสมมุติว่า สัปดาห์แรกสัปดาห์ที่หนึ่งข้างซ้ายเนี่ยค่ะของรหัสนี้นะ ข้างนี้เป็นตำแหน่ง บรอน อ่านะคะข้างนี้มีเพื่อนมาสมัครเหมือนกันเป็น M นี่เห็นไหมคะ เรานะคะแนะนำเราได้ค่าแนะนำปกตินะแต่นะคะสิ่งที่คุณจะได้เพิ่มคืออะไรค่าจับคู่นะแผนข้อนี้ เขาจะเอาคะแนนค่ะคะแนนยังไงคะดูนะคะตำแหน่งบรอนเนี่ยจะมีคะแนนอยู่ที่สองร้อย พี วี นะคะโอเคนะคะจะมีคะแนนอยู่ที่สองร้อย พี วี ค่ะตำแหน่ง M มี พี วี เท่าไหร่คะ มีอยู่ที่ห้าสิบ พี วี ค่ะเวลาที่บริษัทนะคะคิดคำนวณเงินให้ เขาบอกอยู่แล้วในแผนข้อนี้นะคะคือจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝั่งขาอ่อนนะคะจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝั่งขาอ่อนนะคะเรามาดูค่ะ ด้านซ้ายมีสองร้อย พี วี นะคะขวามีห้าสิบ พี วี ฝั่งไหนน้อยกว่าฝั่งนี้น้อยกว่าใช่ไหมคะถ้าฝั่งนี้น้อยกว่าก็เอามาคูณค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากไหนเขาจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งขาอ่อนไงคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝั่งขาอ่อนก็คือจ่ายให้เป็นเงินนะคะ ห้าสิบคูณร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ ห้าสิบบาทค่ะ นะคะ ห้า ห้าสิบบาทค่าจับคู่อ่าค่าจับคู่ค่าห้าสิบบาทนะคะแล้วคะแนนเขาเอาไปไหนคะอาจารย์อ้าวเขาก็เอาห้าสิบคะแนนหรือห้าสิบ พี วี ตรงนี้ค่ะที่คิดเงินให้เราไปแล้วเอามาหักลบกับฝั่งตรงนี้เขาเรียกว่าฝั่งขาแข็งนะคะ ลบด้วยห้าสิบ นะคะฝั่งนี้เนี่ยเมื่อถูกคิดเป็นเงินไปแล้วเนี่ยนะคะฝั่งนี้จะเหลือศูนย์แล้วนะนะคะเหลือศูนย์แล้วนะคะแนนเหลือศูนย์นะคะ ฝั่งนี้นะคะเขาเอาสองร้อย พี วี คะแนนที่เยอะลบด้วยห้าสิบ พี วี ที่คิดให้เราเมื่อกี้นะคะฝั่งนี้ก็เลยจะเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี เห็นไหมคะ เขาก็จะทบไปในสัปดาห์ที่สองค่ะนะคะในสัปดาห์ที่สองเพื่อรอคิดคำนวณเงินให้กับเราอีกนะคะทีนี้เราก็มาดูว่าในสัปดาห์ที่สองอะค่ะคนเนี้ย นะคะที่ลงบอลเนี่ยเขามีการแนะนำต่อไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงบอกไงคะว่าถ้าคุณจะรับรายได้ข้อนี้นะคะค่าจับคู่คือคุณต้องลงไปช่วยทีมค่ะช่วยอะไรอ่าไปหา บี เลยค่ะเนี่ยไปหาคนเนี้ยนะคะสมมุติว่าในนี้เป็นในกอแล้วกันอ่าไปบอกกอก็แนะนำเพื่อนเร็วห้าหกคนชวนเพื่อนมาห้าหกคนนะเดี๋ยวฉันไปจัด house meeting ให้ที่บ้านเลยอ่ะพอคุณไปจัด house meeting ให้เขาแน่นอนค่ะเขาก็เกิดการแนะนำนะคะเขาก็อาจจะมีการแนะนำเพื่อนเข้ามา อ่าแนะนำคอควายเข้ามา <laughs> แนะนำคนนี้มานะคะพอแนะนำคนนี้ปุ๊บนะคะเกิดคะแนนขึ้น เป็นพาราไดซ์ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี เกิดขึ้นเลยค่ะนะคะไอ้ พี วี ตรงนี้แหละคุณก็จะได้รับนะคะเป็นคะแนนที่จะเอามารวมกับคะแนนเก่าอ่านะคะเช่นคุณไปช่วยกอไก่แล้วนะให้มีการแนะนำนะคะกอไก่ก็ไปแนะนำเพื่อนค่ะคอควายนะคะปกติไอ้ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนเนี่ยเขาเรียกว่าคะแนนใหม่ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ถัดไปเขาก็เอา หนึ่งพันห้าร้อย บวกกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เป็น หนึ่งพันหกร้อย อ่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ พี วี ใช่ไหมคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ พี วี จะทบไปในสัปดาห์ที่สองค่ะอันนี้สัปดาห์ที่หนึ่ง นะคะอันนี้สัปดาห์ที่หนึ่งนะอ่านี่มาเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วนะคะพุธที่สองแล้วนะพุธที่สองเราจะได้ยังไงอ่าโอเคในสัปดาห์ที่สองเนี่ยค่ะคะแนนเนี่ย คอควายที่เกิดขึ้นใช่ไหมเพราะว่าเราไปช่วยไงไปช่วยเขานะคะแล้วเกิดเนี่ยแนะนำเสร็จแล้วเนี่ยนะคะคะแนนตรงนี้ก็มาบวกกับคะแนนเก่าที่เรามีอ่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบนะคะเรามาดูตรงนี้ค่ะ นะคะก่อนที่จะถึงนะเราก็ช่วยเลยนะไปช่วยคนนี้นะคะไปช่วยขอไข่สมมติเราขอไข่เนี่ยโอ๊ยไปช่วยขอไข่ขอไข่นัดคนมานะคะรวมคนมาห้าหกคนขึ้นไปเลยเดี๋ยวฉันไปช่วยไปจัด house meeting เล็กๆอ่ะเราก็ไปค่ะไปอธิบายสินค้าไปอธิบายแผนการตลาดนะคะไปเอ่อขอเขาเรียกว่าไปให้ข้อมูลอ่าสินค้าขายได้ก็ได้ขายด้วยนะคะช่วยเพื่อนเห็นไหมเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนคนนี้นะคะ มีการแนะนำ เพื่อนก็ไปชวนคนเข้ามาค่ะโอ้โหนะคะไปชวนคนเข้ามาคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะนะคะคนนี้เก่งมากชวนได้สองคนเลยอ่าชวนได้สองคนเลยนะคะโอ้ชวนมาสองคนนะคะชวนชวนคนนี้มาคนที่หนึ่งลงพาราไดซ์ชวนคนที่สองก็ลงพาราไดซ์ด้วยนะคะไปช่วยเพื่อนจัด house meeting สองคนนี้ลงพาราไดซ์ค่ะคะแนนของคนนี้มีพันห้าร้อยคะแนน ฝั่งนี้ก็มีพันห้าร้อยคะแนนรวมเป็น สามพันนะคะรวมเป็นสามพันคะแนนจากเดิมอะค่ะฝั่งนี้มีศูนย์ใช่ไหม มีคนใหม่เข้ามาสองคนเป็นพาราไดซ์ใช่ไหมคะสองพาราไดซ์รวมเป็น สามพัน พี วี นะคะในสัปดาห์ที่สองเราไม่ได้มีใครแล้วจบแล้วนะคะหาได้เท่านี้แหละอ่าโอเคในสัปดาห์ที่สองเนี่ยระบบเขาจะคิดเงินให้เราค่ะนะคะเขาจะดูเลยฝั่งซ้ายรวมมีคะแนนเท่าไหร่ตืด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 อ่าฝั่งนี้มีพันห้าบวกกับคะแนนเก่าที่มี ร้อยห้าสิบเป็นพันหกร้อยห้าสิบฝั่งนี้ค่ะมีคนใหม่มาสมัครครั้งที่แล้วอันนี้มันเป็นเหลือศูนย์ไงนะคะรวมแล้วก็คือ สามพัน พี วี อ่ารวมแล้ว สามพัน พี วี เขาก็คิดเงินค่ะนะคะพอถึง เวลาปุ๊บนะคะถึงเวลานะคะคิดเงินให้กับเราค่ะเขาคิดเงินให้กับเราอ่ะคิดยังไง นะคะวิธีการเหมือนกันค่ะก็คือดูค่ะฝั่งไหนที่น้อยกว่าเขาก็คูณด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝั่งขาอ่อนนะคะเห็นไหมว่าฝั่งนี้กลายมาเป็นอ่อนแล้วนะคะคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะสังเกตนะคะเราจะคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ พี วี คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทียบเท่ากับในสัปดาห์ที่สองคุณจะได้ค่าคอมมิชชั่นค่าจับคู่อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะนะคะคุณจะได้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทเห็นไหมคะอันนี้คือค่าคอมมิชชั่นค่าจับคู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าแผนข้อนี้นะ เป็นแผนที่สร้างเงินได้ง่ายเพียงแค่ ลงไปโฟกัสค่ะนะคะมีทีมเก่งๆมีใครเก่งๆนะคะลงไปดูค่ะขาอ่อนเราเนี่ยแหละลงไปจับเลยไปช่วยเขาไปจัด house meeting นะคะไปทำยังไงให้เขาเกิดการขยายคนถ้าไม่รู้ กลับไปดูการทวีคูณคนที่อาจารย์ทำคลิปสอนนะคะเรียนรู้จากตรงนั้นไปประยุกต์ใช้ดูนะคะอ่ะเมื่อจ่ายให้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แน่นอนค่ะฝั่งนี้จะเหลือศูนย์ค่ะ ฝั่งนี้เหลือศูนย์แล้วนะเขาเอา สามพัน ฝั่งขาแข็งนะคะลบด้วย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็จะมีคะแนนเห็นไหมคะ จะมีคะแนนเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เก็บไปเป็น คะแนนฝั่งขาแข็งสะสมไปในสัปดาห์ที่สามต่อไปนะคะนี่คือรายได้ค่าจับคู่นะคะทีนี้เขาบอกว่ารายได้ค่าจับคู่นี้ยึดตามตำแหน่งทำไมต้องยึดตามตำแหน่งอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูต่อไปนะคะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะเพราะว่าอะไรถ้าคุณไม่รู้นะคะคุณก็จะสูญเสียค่ะนะคะสูญเสียรายได้แน่นอนตำแหน่งในข้อข้อค่าแนะนำนะคะอาจารย์บอกแล้วตำแหน่งที่ดีที่สุดคือ Paradise มาดูค่าจับคู่ นะคะการจับคู่ จับคู่วิกสตองข้อนี้นะคะตำแหน่งที่ดีที่สุดก็คือพาราไดซ์เหมือนกันค่ะนะคะทำไมต้องพาราไดซ์อ่ะดูดูนะคะ ในกรณีที่เรานะคะนี่ตัวเราเลยนะคะอยู่นะคุณนะ มีทีมงานเกิดขึ้นนะคะอ่าสมมุติว่าเกิดในกอขึ้นมา เกิดในขอขึ้นมานะคะโอ้ยในกอนี่เก่งมากลงไปช่วยในกอโอ้ยในกอนี่ขยายแบบ อย่างโตค่ะนะคะเติบโตมากในกอนี่สมมุติว่าไปขยายนี่เลยต่างประเทศนะคะเอ่อไปลาวค่ะนะคะไปที่ลาวอ่าคนลาวคนนี้เก่งมากๆนะคะเกิดทีมขยายทีมนะคะทีมงานไปโตที่ไหนคะไปจีนค่ะเพราะมันใกล้กันนะคะไปที่จีนค่ะเกิดโอ้คะแนนเกิดขึ้นมันโตไวค่ะเครือข่ายนะคะเพราะมันปากต่อปากนะคะสมมุติว่านะคะสมมุตินะฝั่งเนี้ยค่ะที่ลาวที่จีนมีการขยายแบบนี้นะคะมีคะแนนเกิดขึ้นนะคะหนึ่งแสน พี วี อ่าหนึ่งแสน พี วี ในสัปดาห์นี้เกิดขึ้นหนึ่งแสน พี วี ยังไม่พอค่ะขอไข่นะคะขอไข่ไม่ได้ไปไหนไกลค่ะนะคะอยู่ที่สมมุติว่าอยู่ที่ใต้แล้วกัน นะคนใต้มีฟังอาจารย์อยู่ไหมคะคนใต้นะโอเคสมมุติว่าเขานะคะขอไข่เนี่ยเราลงไปช่วยขอไข่นะคะขอไข่เนี่ยอยู่พัทลุงเลยค่ะนะคะอยู่พัทลุงเลยนะคะ พัทลุงนี่ขยายเก่งมากนะคะไปนู่นเลยค่ะขยายไปนครนะคะขยายไปนครขยายไปพังงาอ่าพังงานะคะไปโตมากๆทีมงานเติบโตมากๆนะคะมีคะแนนในสัปดาห์นี้เกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นนะ สมมติว่าเกิดขึ้น สองหมื่น พี วี นะคะ สองหมื่น พี วี อ่านะคะแน่นอนค่ะเวลาเราทำเนี่ยมันก็จะมีขาอ่อนขาแข็งเป็นเรื่องปกตินะคะอ่าคุณดูนะคะถ้าในกรณีที่คุณ ยูตัวคุณ เป็นตำแหน่ง M นะคะ อ่าสมมุติเป็นตำแหน่ง M นะคุณเป็นตำแหน่ง M ตำแหน่ง M เนี่ยนะคะเขาจะจำกัดรายได้ค่ะ นะคะจำกัดรายได้จำกัดยังไงนะคะก็คือถ้าในกรณีที่คุณเป็นตำแหน่ง M นะคะ คือตรงนี้ ตำแหน่ง M นะคะ คุณสามารถรับรายได้ ต่อสัปดาห์ไม่เกิน ห้าพัน ห้าพัน บาทค่ะนะคะถ้าเป็นบรอนซ์คุณสามารถรับรายได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ นะคะถ้าคุณเป็น silver นะคะตำแหน่ง silver นะรับรายได้ไม่เกิน สี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ แต่ถ้าคุณเป็น Diamond รับรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท นะคะ ต่อสัปดาห์นะ แต่ถ้าคุณเป็นตำแหน่ง Paradise นะคะ คุณสามารถรับรายได้ไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนนะคะ ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่ง M นะคะ คุณได้เท่าไหร่คะ ห้าพัน ใช่ไหม คุณดูตรงนี้ ในความเป็นจริงอะค่ะนะคะ เราจะต้องจับขาอ่อนเท่าไหร่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ สองหมื่น นะคะ เพราะฝั่งนี้มีแสนหนึ่ง อันนี้มี สองหมื่น อันนี้น้อยกว่าใช่ไหม จริงๆแล้วต้องคูณอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณเนี่ยควรจะได้ หนึ่งหมื่น นะคะ อ่ะ ควรจะได้ สองหมื่น ขอโทษค่ะ ควรจะได้ สองหมื่น บาท นะคะ ในความเป็นจริงนะ แต่เผอิญว่าระบบเนี่ยมาตรวจ เช็คเรียบร้อย คุณอยู่ในตำแหน่ง M ตำแหน่ง M จำกัดอยู่ที่ ห้าพัน ต่อสัปดาห์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ ถูกตัดทิ้งนะคะ นะคะ ถูกตัดทิ้งนะคะ นี่คือส่วนที่คุณไม่รู้และก็ถูกตัดทิ้งนะคะ คุณจะได้รายได้นะคะ ในสัปดาห์นี้แค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ นะคะ ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่ง M นะคะ ต่อให้ทีมเราจะใหญ่ขนาดไหนก็ได้แค่นี้ค่ะ ยังไม่พอค่ะ มันแย่ยิ่งกว่านั้นอีกนะ <laughs> มันแย่ขนาดนั้นเลยค่ะอาจารย์ จะบอกว่า เอ่อ มันเป็นโอกาสของคนที่มีงบน้อย แต่ถ้าคุณมีโอกาสนะคะ แล้วคุณคิดว่าธุรกิจนี้นะคะ ไหนๆทำแล้วลุยเลยค่ะนะคะ อาจารย์บอกเลยว่าเป็นเลยค่ะ Paradise นะคะ ถ้าคุณเป็น M ไม่ใช่แค่ได้สัปดาห์ละ ห้าพัน เท่านั้นนะคะ แต่คะแนนเก็บของคุณ เขาเรียกว่าคะแนนเก็บฝั่งขาแข็ง เก็บได้ไม่เกิน ห้าพัน เหมือนกันค่ะ นะคะ คะแนนฝั่งขาแข็งนะคะ เก็บได้ไม่เกิน ห้าพัน เหมือนบรอนเก็บได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น พี วี ค่ะ นะคะ อันนี้ก็ ห้าพัน พี วี แสดงว่าอะไรคะ ทีมงานขาแข็งจะโตไปที่ลาว ไปที่จีน ไปที่ไหน เข้ามาสักแสนคะแนน เก็บเท่าไหร่คะ เก็บ ห้าพัน ถ้าเป็นบอลเก็บแค่ หนึ่งหมื่น ค่ะ อาจารย์บอกเลยเจ็บปวดมาก แต่ถ้าคุณเริ่มต้นธุรกิจในตำแหน่ง Silver ตำแหน่งนี้อาจารย์บอกเลยว่าควรจะเป็นตำแหน่งที่เริ่มการแนะนำคนนะคะ เป็นการแนะนำของการเข้าร่วมธุรกิจได้ดีระดับหนึ่งนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ดี อ่า เริ่มต้นในธุรกิจ ตอนนี้ทุกวันนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยไปแนะนำคนก็เป็นการเริ่มต้นก็คืออะไรคะ M หรือบรอน คุณควรจะแนะนำเพื่อนให้เป็นตำแหน่ง Silver ค่ะ เพราะตำแหน่ง Silver นะคะ รับรายได้ต่อสัปดาห์ สี่หมื่นห้าพัน ก็พอโอเคนะ และคะแนนเก็บ เก็บได้ไม่จำกัดค่ะ มัน work มาก คะแนนเก็บได้ไม่จำกัดนะคะ แสดงว่าอะไรคะ โอ้โห คะแนนเก็บจะเข้ามาขนาดขนาดไหน ทีมงานจะโตขนาดไหน ได้รับหมดเลยค่ะ คะแนนเก็บได้ไม่จำกัดเลย ถ้าเป็น Diamond นะคะ คะแนนก็เก็บได้ไม่จำกัดเหมือนกันค่ะ นะคะ Paradise ยิ่งไม่จำกัดเลยค่ะนะคะ คะแนนคุณอาจจะมาเป็นล้านเป็นสิบล้านก็เก็บได้ไม่จำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์แนะนำนะคะ แนะนำว่าให้คุณนะคะ เริ่มต้นนะ สมมุติจะชวนคนนะคะ เขียนตรงนี้ให้เขาดูเลยค่ะนะคะ แล้วบอกเขาค่ะ เริ่มต้นที่ดีก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ Paradise เออตำแหน่ง Silver นะคะ แต่ถ้าคุณมีงบมีทุนนะคะ ลงลงไปเลยค่ะ Paradise เพราะตำแหน่ง Paradise เป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดแล้วค่ะ คุ้มที่สุดนะคะ ในการที่จะ เข้าร่วมธุรกิจนี้ และคุณก็จะไม่สูญเสียค่าแนะนำนะคะ ในชั้น โหลนและชั้นลื้อด้วยค่ะอ่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยู่ในตำแหน่ง Paradise เนี่ยมันได้ครบหมดเลยไง